สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 9 ธันวาคม 2024 หุ้นร่วงลงในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์ที่มีข้อมูลเงินเฟ้อหุ้น Nvidia และนิวเคลียร์ร่วงลง โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 9 ธันวาคม 2024 เวลา 17:48 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐร่วงลงในช่วงต้นสัปดาห์ หลังจากพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เนื่องจากรายงานการจ้างงานเดือนพฤศจิกาตอกย้ำความคาดหวังของวอลล์สตรีทต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนธันวาคม ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ Composite ร่วงลง 0.6% ขณะที่ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลดลง 0.5% ดัชนี S&P และ NASDAQ ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นหลังการเลือกตั้ง ซึ่งส่งผลให้ตลาดทำสถิติสูงสุดหลายครั้งในเดือนที่ผ่านมา การซื้อขายในกลุ่ม AI ชะลอตัวเมื่อวันจันทร์หุ้น Nvidia ผู้ผลิตชิปร่วงลงกว่า 2%หลังจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีนเปิดเผยว่ากำลังสอบสวนบริษัทเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดที่อาจเกิดขึ้น ขณะที่หุ้นซูเปอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ปัญญาประดิษฐ์ปิดตัวสูงขึ้นเล็กน้อย หลังจากพุ่งขึ้นในช่วงเปิดตลาดเนื่องจาก NASDAQ ประกาศขยายกำหนดเวลาในการปฏิบัติตามข้อกำหนดการจดทะเบียน นอกจากนี้หุ้นวิสตราและ Constellation Energy Group ซึ่งได้รับแรงหนุนจากความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์และศูนย์ข้อมูลลดลง 7% และ 5% ตามลำดับ การควบรวมกิจการทำให้ตลาดคึกคักในวันจันทร์หุ้นเฮอร์ชีพุ่งขึ้น 11% ท่ามกลางรายงานว่า Mondelez International กำลังพิจารณาซื้อกิจการบริษัทช็อกโกแลตแห่งนี้ ขณะที่หุ้น Interpublic Group of Company เพิ่มขึ้นกว่า 3%หลังจากประกาศแผนควบรวมกิจการกับ Omnicom ซึ่งเป็นคู่แข่งในข้อตกลงแบบหุ้นต่อหุ้น หากได้รับการอนุมัติจะทำให้เกิดกลุ่มบริษัทโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในโลก หุ้น Oracle ลดลง 7% ในการซื้อขายต่อเนื่อง หลังรายได้ไตรมาสของบริษัทต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ แม้หุ้นจะเพิ่มขึ้นกว่า 80%ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันปิดตลาดเมื่อวันจันทร์ ปฏิทินข้อมูลเศรษฐกิจในวันจันทร์มีข้อมูลไม่มากนัก แต่คาดว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงปลายสัปดาห์ โดยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เดือนพฤศจิกายน มีกำหนดเผยแพร่ในวันพุธ ก่อนข้อมูลเงินเฟ้อทั่วไปในวันพฤหัสบดี ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญชิ้นสุดท้ายที่เฟดจะใช้พิจารณาอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 18 ธันวาคม ดัชนี S&P 500 เคลื่อนไหวมากที่สุดในวันจันทร์ หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ Omnicom หุ้นของบริษัทโฆษณา Omnicom ร่วงลง 10.3%หลังจากประกาศข้อตกลงที่จะเข้าซื้อบริษัทคู่แข่ง Interpublic Group ด้วยการซื้อขายผ่านหุ้นทั้งหมด หากดีลนี้สำเร็จบริษัทที่รวมกันจะกลายเป็นกลุ่มบริษัทโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดย CEO ของ Omnicom กล่าวว่า การควบรวมนี้จะเพิ่มโอกาสในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ และการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมโฆษณา แต่หุ้น Omnicom กลับลดลงมากที่สุดใน S&P 500 ในวันจันทร์ ในขณะที่หุ้น Interpublic Group เพิ่มขึ้น 3.6% Comcast หุ้น Comcast ลดลง 9.5% หลังจากประกาศว่าจะสูญเสียสมาชิกบรอดแบนด์มากกว่า 100,000 รายในไตรมาสที่ 4 ซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มที่ลดลงในครึ่งปีแรก CEO ของ Comcast ชี้ถึงการแข่งขันที่รุนแรงในธุรกิจบรอดแบนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้บริโภคที่ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย หุ้นของ Charter Communication ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเคเบิลคู่แข่งลดลง 9.2% Vistra หุ้นของ Vistra ลดลง 9.3%โดยหุ้นของบริษัทผู้ผลิตพลังงานนิวเคลียร์ที่เติบโตโดดเด่นในปี 2024 จากความคาดหวังเกี่ยวกับโอกาสในการให้พลังงานแก่ศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ลดลงในวันจันทร์ มีรายงานว่าประธานร่วมของคณะกรรมการปัญญาประดิษฐ์ของรัฐสภาสหรัฐเรียกร้องให้หน่วยงานกำกับดูแลสนับสนุนการตั้งศูนย์ข้อมูลใกล้โรงงานนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนที่แล้ว FERC ได้ปฏิเสธข้อเสนอสำหรับศูนย์ข้อมูลอเมซอนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นิวเคลียร์ของ Talen Energy หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง Hershey หุ้นของ Hershey พุ่งขึ้น 10.9%ซึ่งเป็นหุ้นที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดใน S&P 500 หลังมีรายงานว่ามอนเดลิสกำลังพิจารณาซื้อกิจการ Hershey การรวมกันระหว่าง Hershey และมอนเดลิสซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแคดเบอรี่จะสร้างหนึ่งในบริษัทขนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก หุ้นของมอนเดลิสลดลง 2.3% Enphase Energy หุ้นของ Enphase เพิ่มขึ้น 6.8%หลังจากบริษัทเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ประกาศความร่วมมือกับ Next Energy ผู้ให้บริการพลังงานจากเนเธอร์แลนด์ ความร่วมมือนี้จะช่วยให้เจ้าของระบบพลังงานแสงอาทิตย์และแบตเตอรี่ของ Enphase สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานและกำไรจากการเข้าร่วมตลาดพลังงานไม่สมดุลในเนเธอร์แลนด์ อันบีมาน หุ้นอันบีมานบริษัทเหมืองลิเธียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพิ่มขึ้น 4.5%แม้ว่าจะลดลงในช่วงต้นเดือนธันวาคม เนื่องจากนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาลิเธียมจะยังคงถูกกดดันในปี 2025 เนื่องจากอุปทานล้นตลาด แต่หุ้นของอันบีมาพลิกมาเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และฟื้นตัวเกือบทั้งหมดจากที่ลดลงก่อนหน้านี้ เหตุผลที่หุ้น Reddit ปิดที่ราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันจันทร์ หลังนักวิเคราะห์จากมอร์แกนสแตนลีย์ปรับเพิ่มคำแนะนำของหุ้นโซเชียลมีเดียนี้ โดยชี้ให้เห็นถึงเครื่องมือหลากหลาย ที่จะช่วยสร้างการเติบโตในปี 2025 นักวิเคราะห์ระบุว่าพวกเขาประเมินผิดไป จากการไม่ลงทุนในหุ้นนี้ตั้งแต่ช่วงที่เปิดขายหุ้น IPO เมื่อต้นปีนี้ พร้อมปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 200 ดอลลาร์จากเดิม 70 ดอลลาร์ และปรับคำแนะนำจากน้ำหนักเท่าตลาด เป็นน้ำหนักเกินตลาด โดยชี้ถึงเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยขยายฐานผู้ใช้และรายได้จากโฆษณาของ Reddit ในปีหน้า ในทางปฏิบัติ Reddit กำลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มการมีส่วนร่วมและโฆษณาได้อย่างรวดเร็ว และมีเครื่องมือหลากหลายที่ช่วยสร้างการเติบโตอย่างโดดเด่น นักวิเคราะห์เขียนในวันอาทิตย์จำนวนผู้ใช้ประจำวันของ Reddit เติบโตเร็วกว่าที่โมเดลของ Morgan Stanley คาดการไว้ถึง 20%โดยนักวิเคราะห์คาดว่าฐานผู้ใช้ของ Reddit จะยังคงเติบโตต่อไป รวมถึงเวลาที่ผู้ใช้ใช้บนแพลตฟอร์ม พวกเขายังชี้ให้เห็นถึงฟีเจอร์อย่างการปรับปรุงการค้นหาและความร่วมมือกับ Google ที่ช่วยดึงดูดผู้ใช้เข้าสู่ลิงก์ของ Reddit มากขึ้น ฐานผู้ใช้ที่ใหญ่ขึ้นและใช้เวลาอยู่บนแพลตฟอร์มมากขึ้น จะทำให้ Reddit ดึงดูดนักโฆษณาได้มากขึ้น ซึ่งอาจช่วยให้ราคาโฆษณาของ Reddit ใกล้เคียงกับคู่แข่งอย่าง Google และ Meta ได้นักวิเคราะห์กล่าว หุ้น Reddit เพิ่มขึ้นเกือบ 3% และปิดเหนือ 167 ดอลลาร์ ในวันจันทร์โดยราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า 230%ตั้งแต่เปิดตัวในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ข่าวการเข้าซื้อกิจการดันหุ้นเฮอร์ชี่พุ่งสูง หุ้นเฮอร์ชี่ปรับตัวขึ้นในวันจันทร์หลังมีข่าวว่าบริษัทขนมขบเคี้ยวรายใหญ่มอนเดลิสอินเตอร์เนชั่นแนลกำลังพิจารณาเข้าซื้อกิจการบริษัทช็อกโกแลตในสหรัฐ มอนเดลิสกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการเข้าซื้อกิจการ แต่กระบวนการยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น และดีลอาจไม่เกิดขึ้นจริงรายงานจากบลูมเบิร์กระบุว่าข่าวนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดทางการเงินเกี่ยวกับข้อเสนอที่อาจเกิดขึ้น โดยข้อมูลจาก Visible Alpha ระบุว่ามูลค่าตลาดของ Hershey อยู่ที่กว่า 35,000 ล้านดอลลาร์ Hershey เคยปฏิเสธข้อเสนอเข้าซื้อกิจการจากมอนเดลิสในปี 2016 โดยมอนเดลิสเป็นผู้ผลิตขนมหวานเช่นช็อกโกแลตแคดเบอรี่และคุกกี้โอรีโอรวมถึงขนมกรอบอย่างวิทินและริท เทรซี่โนอีโฆษกของมอนเดลิสกล่าวว่าบริษัทไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือในตลาดและการคาดเดา ขณะที่เฮอร์ชี่ยังไม่ได้ตอบกลับคำขอความคิดเห็นในทันที หุ้นเฮอร์ชี่ปรับตัวขึ้นประมาณ 13%ในช่วงบ่ายวันจันทร์ ซึ่งทำให้หุ้นกลับมาอยู่ในแดนบวกสำหรับปีนี้ ขณะที่หุ้นมอนเดลิสลดลงประมาณ 2%กองทุน ETF และหุ้นจีนพุ่งสูงหลังปักกิ่งประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเชิงรุกมากขึ้น กองทุน ETF ที่เน้นจีนและหุ้นของบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ ปรับตัวขึ้นในวันจันทร์หลังจากผู้นำระดับสูงของจีน ประกาศแผนใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงรุกมากขึ้นในปีหน้า การประกาศลำดับความสำคัญของปีหน้า ซึ่งอ้างอิงจากสำนักข่าวซินหัวของรัฐบาลจีน มีขึ้นในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐขู่ที่จะเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจีน และเกิดขึ้นหลังจากแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจของปักกิ่งในเดือนกันยายน ซึ่งมุ่งเสริมสร้างเศรษฐกิจที่ชะลอตัวของประเทศ แพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งก่อน รวมถึงมาตรการที่ตามมาไม่เป็นไปตามความคาดหวังของนักลงทุน ซินหัวรายงานเมื่อวันจันทร์ว่าที่ประชุมโปลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์ในการประชุมประจำเดือนล่าสุด ได้ย้ำถึงการดำเนินนโยบายการคลังเชิงรุกมากขึ้น และนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายในระดับปานกลางในปีหน้า ตามรายงานของบลูมเบิร์กการประกาศเมื่อวันจันทร์ถือเป็นการใช้ถ้อยคำที่กล้าหาญที่สุดของปักกิ่งเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบหลายปี โดยระบุว่าครั้งสุดท้ายที่จีนใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายในระดับปานกลาง คือเมื่อผู้นำประเทศปล่อยมาตรการกระตุ้นครั้งใหญ่ในช่วงวิกฤตการเงินโลกปี 9,800 กองทุน iShares MSCI China ETF ปรับตัวขึ้นกว่า 8%ในช่วงเช้าวันจันทร์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ Golden Dragon China ซึ่งเป็นดัชนีของบริษัทจีน 64 แห่งที่จดทะเบียนในสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่า 9%หุ้นเมซี่ปรับตัวขึ้นหลังนักลงทุนเรียกร้องให้จัดตั้งหน่วยงานอสังหาริมทรัพย์ หุ้นเมซี่ปรับตัวขึ้นในวันจันทร์หลังจากนักลงทุนเชิงรุกนำเสนอข้อเสนอเพื่อพลิกฟื้นธุรกิจค้าปลีก รวมถึงการจัดตั้งบริษัทย่อยด้านอสังหาริมทรัพย์และลดค่าใช้จ่ายด้านเงินลงทุน แบริงตันแคปิตอลกรุ๊ปบริษัทการลงทุนเชิงรุกและ Equity บริษัทลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันเสนอแผนนี้ โดยสนับสนุนแผนของ CEO โทนี่สปริง ในการปิดสาขาที่มีผลประกอบการต่ำที่สุดของเมซี่ พวกเขาเรียกร้องให้บริษัทจัดตั้งหน่วยงานอสังหาริมทรัพย์เพื่อดำเนินการขายและพัฒนาทรัพย์สิน รวมถึงเรียกเก็บค่าเช่าจากร้านค้าเมซี่ เมซี่เป็นเจ้าของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าและตั้งอยู่ในทำเลที่ดี นำโดยทรัพย์สินหลักที่เฮรันแควร์ในนิวยอร์กซิตี้ ซึ่งเราประเมินว่ามีมูลค่าระหว่าง 5-9 พันล้านดอลลาร์ โจเซฟ ซิปประธานของทอกล่าว นักลงทุนกลุ่มนี้ยังเรียกร้องให้ลดค่าใช้จ่ายด้านเงินลงทุนลงเหลือ 1.5-2% ของยอดขายจากระดับปัจจุบันที่ประมาณ 4%พร้อมทั้งซื้อหุ้นคืน อย่างน้อย 2-3 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 3 ปีข้างหน้า และพิจารณาแยกธุรกิจแบรนด์หรูที่มีการเติบโตสูงอย่าง Bloomingdale และ Bluemercury ออกมา กลุ่มนี้ยังต้องการที่นั่งในคณะกรรมการบริหารของเมซี่ และอ้างว่าแผนดังกล่าวสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้ถึง 150-200%ในช่วง 3 ปีข้างหน้า เรายังคงมั่นใจในกลยุทธ์ Bold New Chapter ของเรา ซึ่งยังคงแสดงผลในทุก 3 เสาหลัก และเราคาดว่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความคืบหน้าเมื่อรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ฉบับเต็ม คณะกรรมการของเมซี่ระบุในแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ หุ้นเมซี่ปรับตัวขึ้นประมาณ 2%ในช่วงบ่ายวันจันทร์ แต่ยังคงลดลงประมาณ 17%ของมูลค่าหุ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หุ้น Interpublic Group พุ่งขึ้นหลัง Omnicom ประกาศดีลซื้อกิจการคู่แข่ง หุ้น Interpublic Group ปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันจันทร์หลังจาก Omnicom ประกาศข้อตกลงในการเข้าซื้อคู่แข่งด้วยการแลกหุ้นทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดบริษัทโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในโลก การซื้อขายแบบแลกหุ้นครั้งนี้คาดว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 โดยบริษัทที่รวมกันจะใช้ชื่อ Omnicom และซื้อขายภายใต้สัญลักษณ์ OMC ทั้งนี้ดีลดังกล่าวยังต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นของ Omnicom และ Interpublic รวมถึงหน่วยงานกำกับดูแล ในรายงานเมื่อวันจันทร์ก่อนการประกาศดีล นักวิเคราะห์จากซิตี้ระบุว่าแม้นักลงทุนอาจคาดการณ์ถึงอุปสรรคด้านการกำกับดูแลสำหรับดีลนี้ แต่ด้วยบริษัทที่รวมกันควบคุมตลาดในสหรัฐ 48%ยังมีการแข่งขันจากเอเจนซี่ขนาดเล็ก บริษัทเทคโนโลยี และบริษัทที่ปรึกษาในตลาด แม้ว่าคำถามด้านการกำกับดูแลจะถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างแน่นอน เราเชื่อว่าธุรกรรมนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับการอนุมัติ หากพยายามดำเนินการ นักวิเคราะห์จากซิตี้เขียนพร้อมระบุว่า การควบรวมในหมู่บริษัทโฮลดิ้งเอเจนซี่ขนาดใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หุ้น Interpublic ซึ่งจนถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาลดลงประมาณ 10%ของมูลค่าตั้งแต่ต้นปี ปิดการซื้อขายในวันศุกร์ที่ราคา 29.26 ดอลลาร์ ทำให้บริษัทมีมูลค่าตลาดเกือบ 11,000 ล้านดอลลาร์ ดีลดังกล่าวประเมินมูลค่าของ Interpublic ที่ 13,250 ล้านดอลลาร์ ตามที่โฆษกของ Omnicom ระบุ หุ้น Interpublic ปรับตัวเพิ่มขึ้น 8%ในช่วงกลางวันของการซื้อขายในวันจันทร์ ขณะที่หุ้น Omnicom ลดลงประมาณ 8%หุ้น Super Micro Computer พุ่งสูงหลังได้รับการขยายเวลาจาก NASDAQ จับตาระดับราคาที่สำคัญ หุ้น Super Micro Computer ปรับตัวขึ้นในการซื้อขายช่วงเช้าวันจันทร์ หลังจากบริษัทผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งประสบปัญหาเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ว่าได้รับการขยายเวลาจาก NASDAQ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในการยื่นรายงานประจำปีที่ล่าช้า บริษัทระบุเมื่อวันศุกร์ว่าคาดว่าจะยื่นรายงานประจำปี พร้อมกับรายงานที่ล่าช้าสำหรับไตรมาสเดือนกันยายนภายในกำหนดเส้นตายวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ แม้หุ้นจะร่วงลงประมาณ 65%ระหว่างปลายเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายน แต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาหุ้นได้ฟื้นตัวกลับมาเกือบทั้งหมด และตอนนี้มีการซื้อขายสูงขึ้นกว่า 50%ของมูลค่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงการปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ หลังจากร่วงลงต่ำสุดเมื่อเดือนที่แล้ว หุ้นซูเปอร์ไมโครได้แสดงการฟื้นตัวที่โดดเด่น โดยราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากระดับต่ำสุดในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สิ่งสำคัญคือปริมาณการซื้อขายที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยได้สนับสนุนการกลับตัวที่เป็นขาขึ้นนี้ ซึ่งแสดงถึงการซื้อขายจากผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด เมื่อเร็วๆนี้ หุ้นมีการเคลื่อนไหวในลักษณะพักตัวแบบ pennant ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นรูปแบบกราฟที่บ่งชี้ถึงการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของราคาที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา สามารถดูจุดสำคัญ 3 ระดับบนกราฟของซูเปอร์ไมโครที่ควรจับตา รวมถึงระดับแนวรับสำคัญที่อาจดึงดูดความสนใจของนักลงทุนในช่วงที่ราคาปรับตัวลงได้ หุ้น Nvidia ร่วงหลังหน่วยงานกำกับดูแลของจีน ประกาศสอบสวนการละเมิดกฎหมายผูกขาด หุ้น Nvidia ปรับตัวลดลงในช่วงเช้าวันจันทร์ หลังจากสำนักงานกำกับดูแลตลาดแห่งรัฐของจีน ประกาศว่ากำลังสอบสวนบริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่นี้ ในข้อหาละเมิดกฎหมายป้องกันการผูกขาดของจีน หน่วยงานกำกับดูแลการผูกขาดระบุเมื่อวันจันทร์ว่ากำลังตรวจสอบ Nvidia เกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการ บริษัทผลิตอุปกรณ์เครือข่ายสัญชาติอิสราเอลอเมริกันเมลาโนเทคโนโลยีในปี 2020 โดยหน่วยงานกำกับดูแลของจีนระบุว่า ได้เปิดการสอบสวน Nvidia ตามกฎหมาย ตามคำแปลจากแถลงการที่รายงานโดย CNBC ดีลมูลค่า 6.9 พันล้านดอลลาร์นี้ถูกประกาศในเดือนมีนาคม 2019 และเสร็จสิ้นในเดือนเมษายน 2020 เพียงไม่กี่วัน หลังจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีนลงนามอนุมัติข้อตกลงนี้รวมกับหน่วยงานกำกับดูแลในยุโรปเม็กซิโกและสหรัฐ การอนุมัติข้อตกลงดังกล่าวมาพร้อมเงื่อนไขจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีนว่า Nvidia จะต้องไม่เลือกปฏิบัติต่อบริษัทจีนและเมลาโน จะต้องแจ้งให้คู่แข่งทราบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใน 90 วัน หลังจากส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้ Nvidia ตามรายงานจาก Bloomberg หุ้นของ Nvidia ลดลงกว่า 2%ในช่วงการซื้อขายเช้าวันจันทร์ แต่ยังคงเพิ่มขึ้นกว่า 180%นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นในวันจันทร์ ขณะที่คริปโตเคอเรนซีร่วงลง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ปรับตัวสูงขึ้นในวันจันทร์ โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปี ซึ่งไวต่อการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยขยับขึ้นมาที่ประมาณ 4.2%ด้านคริปโตเคอเรนซีร่วงลงหลังจากที่การปรับตัวขึ้นหลังการเลือกตั้งหยุดชะงัก บิตคอยน์ซึ่งพุ่งทะลุระดับ 100,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 96,500 ดอลลาร์ในช่วงบ่ายวันจันทร์ ขณะที่อีเทอร์ลดลงจาก 4,000 ดอลลาร์ในวันอาทิตย์มาอยู่ที่ 3,700 ดอลลาร์ ในขณะเดียวกันฟิวเจอร์ของน้ำมันและทองคำปรับตัวสูงขึ้น เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ